สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่channel Ratcha D นะคะ วันนี้นะคะเป้ก็จะมารีวิวนะคะประสบการณ์ของตัวเองในการ present วิทยานิพนธ์นะคะของปริญญาตรีนะคะที่มหาวิทยาลัย Linnaeus University นะคะในแวคเคอร์เนาะแล้วก็ประสบการณ์การรับปริญญานั่นเองค่ะทุกคนว่าในมหาวิทยาลัยในสวีเดนเนี่ยโดยเฉพาะที่ Linnaeus นะคะเขารับปริญญากันยังไงนะคะ ก็จากคลิปก่อนหน้านี้นะคะ เป้มีการพูดแล้วนะว่าคณะของเป้นะคะ ในสาขาการตลาดเนี่ยคือเรา present วิทยานิพนธ์นะคะ 1 วันก่อนรับปริญญานะคะ ก็คือสมมติว่า present วิทยานิพนธ์วันนี้นะคะ วันต่อไปก็คือเป็นวันรับปริญญาเลยทุกคน เริ่มจากการpresent thesis ก่อนนะคะ ความ peak ของเป้นะคะก็คือเขาจะมีตารางมาให้เนาะแบบว่าเรา present กลุ่มไหนกลุ่มไหนกลุ่มไหนอะไรอย่างเงี้ยกลุ่มเป้เนี่ยก็คือเป้กับมาชาเนี่ยจะต้อง present thesis นะคะ ในตอนประมาณ 11 โมง แล้วก็คือจะต้องทำ main opposition นะคะ ในตอนประมาณ 4 โมงเย็นอะไรเงี้ยของอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ซึ่งในตารางนี่คือ อันนี้คือที่คิดไว้นะเพราะว่ามันโชว์มาอย่างนั้น แต่คือเป้เข้าใจผิดเว้ยแล้วคือตอนนั้นอะวันที่จะไป present thesis เนี่ยก่อนรับปริญญา1วันเป้ไปส่งพระพายที่โรงเรียนใช่ปะแล้วคือเป้ก็กลับมาแล้วคืนนี้เป้เจอเพื่อนที่รถบัสนะคะ เพื่อนก็คือจะไป present thesis เหมือนกัน คือวันนั้นอะเราจะต้องอยู่ถึง6โมงเย็นก็คือตั้งแต่8โมงเช้าถึง6โมงเย็นนะคะ ทุกกลุ่มก็คือจะ present thesis ใช่ไหมแล้วเป้เข้าใจผิดไง ก็คือเพื่อนก็บอกว่าไม่ใช่ ก็คือ you อ่ะจะต้อง present ของอีกกลุ่มหนึ่ง ก็คือแบบว่าไอ้ช่วงเวลา 11 โมงเนี่ยที่มันเขียนว่าเป็นชื่อของเราเนี่ยที่เราต้อง present เนี่ยคือเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งที่ดู main opposition ของเราจะต้องมา present งานของเรา เพื่อนก็จะต้องทำ powerpoint งาน thesis ของเรา แล้วก็มา present the whole class นะคะ เสร็จแล้วเพื่อนก็จะต้อง give feedback ด้วยเนาะ ก็คือแบบให้ feedback เรา แล้วก็เราก็ดีเบตกัน อันนั้นอะคือเป้เข้าใจผิดไง แล้วเป้ก็ทำแค่ powerpoint ของตัวเองมาแบบ present งานของตัวเองมา แล้วคือไม่เข้าใจว่าเออทำไมวะ คือเราทำมา3เดือนอย่างเงี้ย แล้วคือเราไม่ได้โอกาสที่จะ present งานของตัวเองอะไรเงี้ย แล้วเพื่อนก็บอกว่าเออปกติเขาก็ present งานของตัวเองกัน แต่ว่าพอดีปีนี้อาจารย์อยากจะลองแนวใหม่นะคะ แล้วคือเป้อ่านไม่เคลียร์เอง อาจารย์ก็คือจะโพสต์บอกแต่เป้อ่านผิดเองแล้วก็ไม่เคลียร์เองนะคะทุกคน ก็เลยเข้าใจผิดทุกคน แล้วคือความโชคดีก็คือกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่เป้จะต้อง present ของเขานะคะ ก็คือเขาอะเริ่ม4โมงเย็นนะคะ เป้ก็เลยมีเวลาทุกคน เป้ก็นั่งปั่นกับมาชาอยู่2คนนะคะ เวลาเข้าไปในห้องแบบ แล้วเพื่อนคนอื่น present thesis อย่างเงี้ย เราก็นั่งทำ powerpoint แบบก็คือเราอ่านมาแล้วนะคะ เพราะว่าเราทำ main opposition ของกลุ่มเขา แต่ว่าเราอะยังไม่ได้ทำ powerpoint หรืออะไร เพราะว่าเราคิดว่าเราต้อง present งานของตัวเอง เออ ก็เลยแบบช่วงเวลานั้นนั่งปั่นตอนเช้านะคะ ประมาณ 2 ชั่วโมงได้นะคะ แล้ว powerpoint ก็เสร็จ แล้วก็นั่งเตรียมสคริปต์นะคะ แบบ present งานของเพื่อนนะคะ เสร็จแล้วก็คือแบบมันก็ผ่านมาได้ด้วยดีทุกคน แล้วเราก็ present ของเพื่อนนะคะ แล้วก็นั่นแหละค่ะ แล้วเพื่อนก็ present ของเราเนาะ แล้วก็วันรับปริญญาก็คือแบบง่ายๆนะคะ ไม่มี การซ้อมหรืออะไรทั้งนั้นนะคะ ก็คือถึงเวลาก็คือไปได้เลยนะคะทุกคน เป้ไม่ได้ถ่ายแบบเป็นวิดีโอแบบฉบับเต็มมาให้ทุกคนนะคะ เพราะว่างานรับปริญญาวันนั้นก็คือแบบยุ่งมากๆเลยนะคะ ทุกคนก็คือเราจะต้องไปถึง มันเริ่มงานก็คือเริ่มตั้งแต่9โมงเช้านะคะ คือ9โมงเช้าก็คือเราจะต้องไปถึงแล้วก็คือเขาจะมีการถ่ายรูปรวมนะคะสำหรับคณะต่างๆ ซึ่งคณะการตลาดเนี่ยก็คือจะถ่ายรูปรวมตั้งแต่ตอน9โมงนะคะทุกคน แล้วก็ถ่ายรูปเล่นกับเพื่อนนู่นนั่นนี่ คือมันกระชั้นชิดอะเราถ่ายรูปเล่นประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็เราก็ต้องเตรียมตัวเข้าไปในฮอลล์นะคะ ซึ่งเป้เป็นคณะที่2นะคะที่รับปริญญา แล้วก็งานรับปริญญามันจัดแค่ตั้งแต่ช่วง9โมงนะคะ ถึงประมาณบ่ายโมงนั่นเอง ก็จะเป็นอะไรที่แบบสั้นๆกระชั้นชิดนะคะ แล้วก็ในวิดีโอที่แล้วที่เป้บอกว่ารับปริญญากับอธิการบดีนะคะ จริงๆแล้วก็คือไม่ใช่ เพิ่งไปประสบการณ์กับตัวเองมานะคะ ก็คือเป็นการรับปริญญากับอาจารย์ที่สอนเรานั่นเองค่ะ ก็คือหัวหน้าการตลาดนะคะ คนที่ตรวจ exam ของเรา แล้วก็คนที่เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาของคณะนะคะ ที่เราต้องเจอเขาทุกๆทุกเทอมเนาะ ก็รับกับคนที่สอนเรานั่นเองค่ะทุกคน วันนี้นะคะเป้ก็จะมาโชว์เพื่อนๆนะคะ เป็นคลิปวิดีโอแล้วก็เป็นแบบรูปภาพนะคะ ว่ารับปริญญาในมหาวิทยาลัยในสวีเดนโดยเฉพาะที่ลินเนียสนะคะ ค่ะทุกคนก็อันดับแรกนะคะ เวลาเราไปรับปริญญาใช่ไหม ก็คือเป้ก็ตื่นมาแต่งตัวตั้งแต่8โมงเช้าอะไรแบบเนี้ย ก็คือที่เป้อยู่นะคืออยู่ในตัวเมืองนะคะ ก็คืออยู่ใกล้ๆกับที่รับปริญญา เวลาเรารับปริญญาเนี่ยในมหาลัยลิเนียสนะคะ เราไม่ได้รับที่มหาลัยเนาะเขาจะมี เขาเรียกว่า concert house นะคะ เป็นแบบเหมือนเป็น building ที่แบบอยู่ใกล้ๆกับโรงแรมอะค่ะ น่าจะเป็นส่วนหนึ่งของโรงแรมด้วยแหละ ใช่เป็นหอประชุมของโรงแรมหรืออะไรสักอย่างนะคะ เรียกว่า concert house เนาะ แล้วก็จุคนได้เยอะนะคะ เราก็จะไปรับในนั้น ซึ่งเราก็ไปถึงนะคะ ทุกคนก็คือใส่สูทแบบ แม้กระทั่งคนที่ไม่ได้รับปริญญาอย่างเงี้ยค่ะ แบบผู้ปกครองอะไรแบบนี้ที่มาเนาะ ทุกคนก็จะใส่สูทผูกไทหมดทุกคนเลย แล้วก็ผู้หญิงก็จะแต่งใส่กระโปรงนะคะ อย่างสวยงามทุกๆคนเลย ไปถึงก่อนที่เขาจะเรียกถ่ายรูปประมาณ 10 นาทีนะคะทุกคน เสร็จแล้วเขาก็เรียกถ่ายรูปรวมเนาะ ก็คืองานอ่ะมันจัดโดย EHVS นะคะ ก็คือเหมือนเป็นชมรมชมรมหนึ่งนะคะทุกคน ก็จะมีคนที่เป็นแบบ head อ่ะเขาจะตะโกนขึ้นมาบอกว่าเออให้ไปถ่ายรูปรวมได้แล้ว ก็เป็นภาษา Swedish นะคะ ซึ่งเราก็ไม่เข้าใจ แต่ว่าเราก็ตามเพื่อนไปนะคะ ว่าเออเป็นคณะการตลาดให้ไปถ่ายรูปรวมนะคะ ก็เดินขึ้นไปนะคะ แล้วก็ไปถ่ายรูปกับเพื่อนๆ เสร็จแล้วพอถ่ายรูปเสร็จนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีเวลาอยู่สักพักหนึ่งให้เราแบบว่า ให้เราสามารถที่จะถ่ายรูปกับอาจารย์ของเราได้นะคะ ถ่ายรูปกับเพื่อนอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วเขาก็จะมีแบบแชมเปญแจกให้ด้วยนะคะ ก็คือฟรีนะคะ ทุกคนก็เข้าไปก็ไปหยิบได้นะคะ ทุกคน เสร็จแล้วเนี่ยก็คือประมาณ 10 โมงนะคะ ก็คือ 9 โมงเนี่ยคือถ่ายรูปใช่ป่ะ แล้ว 10 โมงนะคะเขาก็จะเรียกให้เข้าหอประชุม ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเราจะต้องเข้าตรงไหนตรงไหน เพราะว่า เขาไม่มีการซ้อมไม่มีการอะไร แต่ว่ามหาลัยเขาจัดมาแล้วนะคะ เป็นแบบ pattern มาแล้วเนาะเขาจะให้ผู้ปกครองนะคะที่มาเข้าไปก่อน แล้วเขาก็จะแจกใบปลิวว่ากิจกรรมมีอะไรบ้างเนาะ แล้วก็เสร็จแล้วนะคะ พอทุกคนเข้าไปเสร็จแล้ว เขาก็จะให้บัณฑิตนะคะ ก็คือนักศึกษาที่จบการศึกษาเนี่ยมานั่งแถวหน้านะเขาจะมีบล็อกนั่งไว้แล้วนะเขามี staff นะคะ คอยแบบจัดการว่าคณะการตลาดนั่งแถวไหน คณะนู้นคณะนี้นั่งแถวไหนจะมีป้ายติดไว้นะคะ เสร็จแล้วเขาก็จะมีพิธีกรมาพูดนะคะ มีแบบนักร้องมาร้องเพลงคั่นนะคะ ให้แบบว่าให้มันแบบไม่ตึงเครียดเกินไปว่างั้นเถอะ
They let your dreams just to watch them shatter. Just a step on the boss man's ladder. But you got dreams he'll never take away.
แล้วก็คือแบบคณะเป้เป็นคณะที่2ที่เขารับนะคะ ก็คือคณะหนึ่งเนี่ยเขาก็จะมีแบบอาจารย์ประจำคณะใช่ไหมคนที่สอนเราเขาก็จะมาพูด speech นะคะ
You know what? Just about 19 years ago, I was sitting in the exact same chairs as
เขาก็จะมาพูดประสบการณ์ของเขานะคะ แล้วก็แบบว่าความภาคภูมิใจที่เขามีนะคะ จากเราตั้งแต่เข้ามาแล้วก็เรียนจบนะคะ ว่าอาจารย์ภาคภูมิใจกับเรามากแค่ไหนที่แบบเราประสบความสำเร็จเนาะ เสร็จแล้วนะคะ อาจารย์เขาก็จะเรียกเราให้เรายืนขึ้นนะคะ แล้วขึ้นมารับใบประกาศนั่นเองค่ะทุกคน
När jag tittar in i ljuset ser jag pusslet som vi lagt. Och då faller alla bitarna på plats. När jag hör dem säga orden som de många gånger sagt. Så många gånger så man nästan tror på allt. Nej, jag tittar inte ner mig, jag tittar upp mot himlen. Så finns det någon här, finns du ens? För idag ska de höra sanningen. Jag ska aldrig ta hit igen. Jag ska bara vara mig själv.
I'm gonna call your first names. You know who you are. Okay?
ก็นั่นแหละค่ะ เราก็ยืนขึ้นนะคะ แล้วเราก็ขึ้นไปรับ ใบประกาศค่ะ เขาจะเรียกชื่อนะคะ ซึ่งเป้อะคือแบบตกใจมากๆ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าก่อนวันที่จะรับปริญญา1วันนะคะ ก็คือเป็นวันที่เป้ present thesis นั่นเอง วันนั้นอะคืออาจารย์เดินเข้ามาถามว่าจะให้เรียกชื่อจริง หรือว่าจะให้เรียกชื่อเล่น เพราะว่าในมหาลัยทุกคนเรียกชื่อเล่นเป้หมดเลยนะคะ คืออาจารย์ทุกคนจะเรียกเป้ว่าเป้แล้วก็มีแบบคนจีนอะไรแบบนี้ค่ะ คนเอเชียที่แบบว่าชื่อยาวๆเนาะเขาก็จะมีชื่อเล่นที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะมาแบบให้มันแบบเรียกง่ายขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะ ก็นั่นแหละเป้ก็บอกอาจารย์ว่าแล้วแต่เลยค่ะ เรียกว่า Ratchaneekorn หรือว่าจะเรียกเป้เฉยๆก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไรอะไรแบบเนี้ย เพราะว่าชื่อเป้เป็นชื่อที่ยากที่สุดนะคะ แบบ คือชื่อมันยาวรัชนีกรอย่างเงี้ยแล้วแบบฝรั่งเขาเรียกแบบไม่ค่อยได้เนาะก็เลยแบบว่าบอกเขาเออเรียกยังไงก็ได้ไม่มีปัญหาอะไรเงี้ยค่ะ แล้วสรุปก็คือมันก็จะมีเพื่อนคนเอเชียด้วยกันที่ชื่อเขาเรียกง่ายกว่านะคะ แต่พอไปถึงวันรับปริญญาทุกคนเขาเรียกทุกคนชื่อเล่นหมดเลยเว้ย แล้วเขาเรียกชื่อเป้อะเป็นชื่อจริงคนเดียวเขาเรียกแบบรัชนีกร
Ratchanikun. Sebastian. Simon.
เป้คือแบบหันไปมองมาชาแบบ เอ้ยเขาเรียกชื่อเราเว้ยเขาเรียกชื่อจริงอะไรเงี้ย เพราะปกติอาจารย์จะไม่เรียกชื่อจริงเลยค่ะ เพราะชื่อจริงเรียกยากอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบดีใจมาก แล้วก็เดินขึ้นไปรับนะคะ แล้วก็อาจารย์เขาก็ถามว่าเขาเรียกถูกไหม เป้ก็บอกว่า perfect <laughs> it's perfect นะคะ แล้วก็แบบลงมา แล้วก็แบบรับใบประกาศนะคะ
Sebastian. Simon.
ซึ่งเป้จะต้องเกริ่นก่อนนะคะว่าใบประกาศที่เราได้เนี่ยมันไม่ใช่ใบcertificate ไม่ใช่ใบจบจริงๆนะคะ เพราะว่าใบจบจริงๆเนี่ยเราจะได้ก็ต่อเมื่อเราส่ง thesis ไปแล้วนะ ก็อย่างที่เป้บอกนะคะ ก็คือเราส่ง thesis วันหนึ่งวันก่อนที่จะแบบว่าเราจะรับปริญญาจริงๆอะซึ่งมันก็จะเป็นไปไม่ได้เลยที่อาจารย์จะตรวจให้ทันก่อนวันรับปริญญานะคะ ก็คือว่าวันรับปริญญาทุกคนจะได้รับหมดนะคะ แต่ว่าเกรดตัวสุดท้ายอ่ะยังไม่ออกทุกคน เกรด thesis ของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งเป้บอกไปแล้วในคลิปที่แล้วนะคะว่าเวลาเราส่ง thesis ไปใช่ไหม ก็คือเขาน่าจะใช้เวลาประมาณ 10 กว่าวัน 2 อาทิตย์นะคะ แล้วเกรดก็ถึงจะออก แล้วพอเกรดออกแบบนี้เราต้องโพสต์ในเว็บ DIVA นะคะ แล้วก็ดูว่าที่เราโพสต์เนี่ยมันตรงกับที่อาจารย์ได้รับหรือเปล่านะคะ แล้วเกรดก็จะไป publish ในเว็บ Ladok นะคะ ซึ่งเป็นเว็บเกรดของเรานั่นเองนะคะ ในทุกคนน่าจะมี Ladok หมดนะคะ ที่เรียนในสวีเดน แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ยังไม่ได้ใบปริญญาอยู่ดี เพราะว่าเราจะต้องลงทะเบียนขอใบปริญญานั่นเองค่ะทุกคน เราจะไม่ได้อัตโนมัตินะคะ เราต้องลงทะเบียนขอรับใบปริญญาด้วยนะคะ แล้วก็คือบางคนนะคะที่สอบวิชาตัวสุดท้ายไม่ผ่านหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือทุกคนจะได้รับปริญญาหมด แต่ว่าก็คือจะไม่จบนั่นเอง ก็คือยังไม่ได้ใบปริญญาจริง ๆ อย่างที่เป้เคยพูดไปก็คือมีสอบ 3 รอบใช่ไหม ถ้าเกิดรอบสุดท้ายไม่ผ่านอะไรแบบเนี้ย ก็คือต้องรอสอบปีหน้านะคะ ในเวลาเนี้ย สมมุติว่าเดือนนี้เป็นเดือนมิถุนาใช่ไหม ถ้าเกิดว่าเราสอบครั้งสุดท้ายไม่ผ่านนะคะ ก็คือต้องมารอสอบปีหน้าเดือนมิถุนาปีหน้านั่นเองค่ะทุกคน ก็เป็นอะไรที่ <laughs> ต้องรอนานเนาะ แต่ได้รับปริญญาแบบ ceremony เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าใบปริญญาก็คือยังไม่ได้ เพราะว่าเราต้องเรียนให้จบก่อน แล้วก็มีเกรดออกครบทุกตัวนะคะ แล้วก็ส่ง thesis เรียบร้อยผ่านหมด แล้วเราถึงจะลงทะเบียนขอใบปริญญาได้นะคะทุกคน นั่นแหละค่ะ แล้วใบที่เราได้บนเวทีคืออะไร ใบที่เราได้บนเวทีนะคะ ไม่ใช่ใบปริญญาจริงๆ ก็คือมันจะเป็น speech นะคะ เป็นเหมือน inspiration letter อะก็คือแบบเขาก็จะมีเขียนมาแล้วก็มีลายเซ็นของอธิการบดีมหาวิทยาลัยนะคะ เราก็จะได้ดอกไม้อะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งมันก็ดีมากๆเลย พอจบจากงานตรงนั้นนะคะ ก็มีเวลาประมาณ 3 ชั่วโมงได้มั้งที่เราจะแบบว่าเปลี่ยนเสื้อผ้าหรือว่าที่เราจะแบบเดินทางกลับมาบ้านแล้วก็แบบยังไงอะเปลี่ยนเสื้อผ้าเตรียมตัวนะคะ เพราะว่าคนที่จ่ายเงินไป dinner course นะคะ ก็ต้องไป dinner course ด้วยนะ ซึ่งจะบอกว่ารับปริญญาที่เนี่ยถึงจะไม่มีชุดครุยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้ประสบการณ์นะคะ ทุกคนจากการรับปริญญาเนี่ยก็คือเป้จ่ายเงินไปแบบ dinner course นะคะ อันนั้นก็คือเราเสียตังค์เองเนาะ แต่ถ้าเราไปอย่างเงี้ย คือเราจะต้องเปลี่ยนชุดด้วยทุกคน แล้วทุกคนที่ไปแบบ dinner course อะชุดตอนรับปริญญานี่คือ soft เลยนะ พอเข้าไปแบบ dinner course เนี่ยผู้หญิงคือแต่งตัวจัดเต็มมาก ชุดราตรีรองเท้าส้นสูงแบบโอ้โหอลังการนะคะทุกคน นั่นแหละค่ะ ก็คือจะต้องมีการเปลี่ยนชุด ก็คือชุดรับปริญญานะคะ ก็อีกชุดหนึ่ง เสร็จแล้วก็คือชุดที่จะไปงาน dinner course ก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งค่ะทุกคน ซึ่งใน dinner course นะคะ มันก็จะเริ่มน่าจะประมาณ6โมงถ้าเป้จำไม่ผิดเนาะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ เราสามารถที่จะเอาแฟนเราไปด้วยได้นะคะ ส่วนมากเขาเอาแฟนไป <laughs> เป้ก็เอาสามีตัวเองไปนะคะ ทุกคน เพราะว่าไม่มีผู้ปกครองอยู่ที่นี่นะคะ ก็เอาสามีไปค่ะ ซึ่งเราก็ต้องจ่ายส่วนนั้นด้วยเนาะ แล้วก็สามีก็จะนั่งใกล้กับเรานั่นเองค่ะ เขาก็จะมีชื่อติดนะคะ ตามแบบโต๊ะอาหารว่าใครนั่งกับใครอะไรแบบเนี้ย ซึ่งอาหารก็แบบโอเคนะคะ ไม่ได้แบบว่า ก็คือไม่ได้แบบว้าวมากมาย แต่ก็คือแบบว่าโอเคกินได้เนาะ เสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะมีแบบไวน์ให้เราด้วยค่ะ ไวน์ฟรี ก็คือ1แก้วตอนที่เราเข้ามา แล้วก็อีกอันหนึ่งตอนที่เราแบบว่าเข้าไปนั่ง กินดินเนอร์นะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่กินไวน์นะ ขอเป็นแบบแอลกอฮอล์ฟรีก็ได้นะคะ อะไรแบบนี้ แล้วก็จะมีอาจารย์ที่สอนเรานะคะ บางคนเขาก็จะมานั่งกิน dinner course ด้วย แล้วเขาก็จะมี speech นะคะ แล้วก็แบบว่าเฮฮาสนุกสนานปาร์ตี้นะคะ เพื่อนๆที่นั่งใกล้เราบางคนก็แบบเมาไม่รู้เรื่องนะคะทุกคน <laughs> แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยคือมันจะยาวมากเลย dinner course นะคะ คือเขาจัดจนถึงประมาณ4ทุ่ม5ทุ่มได้ค่ะทุกคน เสร็จแล้วพอ dinner course จบนะคะ เราก็จะไปอีกที่หนึ่งก็คือเป็นเขาเรียกว่าอะไร night club นะคะทุกคน ซึ่งมันก็จะเป็นคลับที่แบบว่ายังไงอะเราก็เข้าไปเต้นนั่นแหละค่ะทุกคนไม่มีอะไรหวือหวานะคะก็จะมีแบบโต๊ะให้เรานั่งอะไรแบบนี้แล้วก็ส่วนมากจะเป็นแบบ dance floor นะคะ ให้เราเต้นมากกว่า แล้วก็จะมีบาร์นะคะ ซึ่งแฟนเป้ก็คือขับรถไปส่งนะ คือนางก็ไม่เข้าเพราะว่าแบบผับอันนั้นมันดูแบบเด็กๆ มันแบบของวัยรุ่นอะซึ่งแฟนเป้ก็แบบว่า mature นางเข้าเลข3แล้วนะคะ นางก็แบบไม่เข้าไม่ใช่ที่ของนางนะคะ <laughs> ก็เลยขับรถพาเป้กับเพื่อนเป้นะคะ แต่ละคนนั่งรถไปด้วยแล้วก็ไปส่งนะคะ ทุกคนนั่นแหละค่ะพวกเป้ก็เข้าไปนะคะ ทุกคนแล้วก็ผับที่เนี่ยที่สวีเดนต้องบอกก่อนว่าถ้าเป็นแบบคลับนะคะ เป็นที่แบบเต้นอะไรแบบเนี้ยก็ตั้งแต่ทางเข้านะคะเดินเข้าไปนะคะก็จะมี security นะคะเขาก็จะยืนแบบคอยเช็คความเรียบร้อยตลอดเวลา ถ้าเรามีปัญหาอะไรนะคะ เราสามารถที่จะแบบว่าคุยกับ security ได้นะคะ ซึ่งก่อนที่เราจะเข้าไปอ่ะเขาก็จะมีการเช็คเรียบร้อยนะคะ เช็ค ID เราอยู่ถึงไหม แล้วก็เช็คนะคะว่าเออในกระเป๋ามีอะไรอะไรแบบเนี้ย มีมีดมีอะไรหรือเปล่า เพื่อความปลอดภัยนะคะ ทุกคนแบบมี security แน่นหนามาก เป้ก็รู้สึกปลอดภัยมากเหมือนกัน แต่ว่าในวันนั้นก็คือผับทั้งผับเนี่ยจะเป็นของมหาลัยนะคะ หมด เพราะว่ามันเป็นวัน graduation เนาะของมหาวิทยาลัย ดังนั้นก็คือแบบน่าจะไม่ค่อยมีคนนอกค่ะน่าจะมีแค่เด็กมหาลัยที่แบบว่าจบหรือไม่ก็เพื่อนๆคนอื่นนะคะ ที่แบบว่าจะมาจอยด้วยอะไรเงี้ย ก็มีแค่นั้นนะคะ แล้วก็มีแบบบาร์ให้เราสามารถที่จะซื้ออะไรได้ เป้ก็ไม่ได้ซื้ออะไรนะคะ ทุกคน เพราะไม่อยากเมาเนาะ แล้วก็ไปเพื่อไปเต้นอย่างเดียว อยากเก็บประสบการณ์นะคะ ทุกคนว่าเออมันเป็นยังไง แล้วเขาก็มีแบบดีเจคอยเปิดเพลงนะคะ แล้วเพื่อนๆทุกคนก็คือแบบว่าส่วนมากนะคะ คนที่แบบว่าไป dinner course เสร็จแล้วใช่ไหม ก็จะเปลี่ยนรองเท้าเป็นรองเท้าผ้าใบนะคะ เวลาเข้าผับปุ๊บเขาก็จะมีแบบว่ามีแบบเขาเรียกว่าอะไร reception ให้เราแบบว่าฝากกระเป๋าได้นะคะทุกคน เราก็สามารถฝากกระเป๋าฝากเสื้อโค้ทได้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นรองเท้าผ้าใบแล้วก็เข้าไปเต้นนั่นเองค่ะทุกคน ก็เป็นวันที่แบบว่าค่อนข้างที่จะสนุกเนอะแล้วก็คือเป้อะไม่เคยรับปริญญาที่ไทย แล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะต้องมีระเบียบมากน้อยแค่ไหนนะคะ แต่ว่าอย่างน้อยก็คือแบบว่าบางคนก็มีบางคนที่แบบว่าเขาไม่ได้ไปผับแล้วก็เขาไม่ได้ไปแบบว่า dinner course เพราะว่ามันไม่จำเป็นไม่ต้องก็ได้ เพราะว่าส่วนนี้คือถ้าเราอยากจะไปเราต้องจ่ายเงินเองนะคะ แต่เป้อะคืออยากจะเก็บประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตที่แบบว่าเรารับปริญญาในประเทศสวีเดนเนาะว่ามันเป็นยังไงอะไรแบบนี้ค่ะ ก็อยากจะเก็บประสบการณ์วัยรุ่นส่วนนั้นไว้นะคะว่าเออครั้งหนึ่งเราเป็นวัยรุ่นถึงเราจะแบบเป็นคุณแม่แล้วมีสามีแล้วอะไรแบบเนี้ยเราก็ยังเป็นวัยรุ่นอยู่ <laughs> เข้าใจไหมเราก็อยากแบบเก็บประสบการณ์พวกนี้นะคะ ก็คือครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะคนอยากให้เพื่อนๆทุกคนที่แบบว่ามาเรียนที่สวีเดนนะคะ หรือว่า plan ที่จะมาเรียนที่สวีเดนนะได้แบบสัมผัสประสบการณ์ส่วนนี้นะว่าเป้ก็เลยรู้สึกว่าเออ มันน่าจะเป็นอะไรที่ทุกคนอยากจะรู้กันเนาะว่ารับปริญญาที่สวีเดนเป็นยังไงนะคะ ก็เลยเอามาเล่าให้เพื่อนๆทุกคนได้ฟังกันค่ะ ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนนะคะจะชอบวิดีโอนี้นะคะ เป้ก็รู้สึกว่าเวลามันผ่านไปไวมากเนาะ ตอนนี้ก็คือแบบจบปริญญาตรีแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตอนนี้เป้ก็กำลังเตรียมตัวซัมเมอร์นี่คือเบรกแบบยาวมาก แล้วก็แบบซัมเมอร์3เดือนนี่คือเป้ไม่ต้องทำอะไรแล้ว ตอนนี้คือแบบชิล ไม่มีอะไรที่แบบ re-exam ให้ take นะคะ ตอนนี้ก็คือแบบเตรียมตัวเตรียมใจพักผ่อนให้เต็มที่นะคะ เพราะว่าอีกไม่กี่เดือนนะคะ เป้ก็จะเริ่มบทเรียนใหม่นะคะ ซึ่งเป็นชีวิตของนักศึกษาปริญญาโทในสวีเดนนะคะ แล้วเป้ก็จะมาเล่าเพื่อนๆฟังอีกเนาะว่าปริญญาโทที่สวีเดนเขาเรียนกันยังไงนะคะ แล้วเขามีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ หวังว่าวิดีโอเนี้ยจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ แล้วก็มันอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคนนะคะ แล้วก็อยากจะมาเก็บภาพความทรงจำนะคะ แล้วก็ประสบการณ์ของตัวเองไว้ด้วยนะคะ ใน channel ของตัวเอง เพราะว่าวันหนึ่งแบบเวลาเรากลับมาดูอย่างเงี้ย เราจะรู้สึกแบบมีความสุขกับมันนะเราจะรู้สึกแบบ happy นะคะ ที่ครั้งหนึ่งอ่ะเราเคยผ่านจุดๆนั้นมานะคะ ซึ่งภาพในโทรศัพท์มันอาจจะแบบหายไปแล้วก็ได้นะ แต่วิดีโอมันก็อาจจะยังคงอยู่ในอินเทอร์เน็ตนะคะ เป้ก็คิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะคะ ที่จะเอามาแชร์ไว้ แล้วก็เอามาเก็บไว้ใน channel ของตัวเองเผื่อในอนาคตเราจะได้แบบกลับมาดูอีก แล้วมันก็เป็นอะไรที่มีความสุขนะคะทุกคน วันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ channel ของเป้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตต่างๆนะคะ ในการใช้ชีวิตเอ่ยหรือว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนต่อในมหาวิทยาลัยในสวีเดนเอ่ยนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะชอบนะคะ แล้วก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ